ผมมึงสวัสดีค่ะ3 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ก้ม <laughs> ก้มเบิ่งอัน นี่ <laughs> ก้มจนบ่ได้เงยคอเบิ่งพี่น้อง <laughs> ก้มจนบ่ได้เงยคอเบิ่งกันนะพี่น้อง <coughs> ก้มคักหลายจนบ่ได้เงยคอเบิ่งพี่น้องมา ตังทอนบ่อั่น ตังทอนได้จักบาทเหลือจักบาท เอาไปให้เพิ่นเพิ่นบ่เอาเหลืออยู่จักบาท เหลืออยู่จักบาทบุ โอ้ เดี๋ยวไว้ฉันซื้อหนังสือพิมพ์ยามมื้อเช้าให้เพิ่น ซื้อหนังสือพิมพ์ ซื้อหนังสือพิมพ์ เราไปซื้อหนังสือพิมพ์ให้เขาเจ้า ซื้อหนังสือพิมพ์ อยู่กี่บาทไปซื้อหนังสือพิมพ์ ซื้อหนังสือพิมพ์ ซื้อหนังสือพิมพ์ ซื้ออาหารแมว สวัสดีค่ะ 2 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง มาอยู่เป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ อันนี้คือสิรีดบ่ได้แล้วคุณผู้ชม รีดบ่ได้ รีดบ่ได้ รีดได้ส่ำนี้ อันนี้รีดบ่ได้ อ่อนแอดแลดเลย รีดไม่ได้เลย อ่อนแอดแลด ขอบคุณหลายๆ เด้อ